สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2023 นะครับ EPL พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังมีเตะอีกคู่หนึ่งนะครับ นัดที่ 11 นะครับผม เป็นการเจอกันระดับยอด 2 กุนซือครับ 2 ยอดกุนซือเลยนะครับผม เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์แล้วก็เซลซีนะครับผม คนแรกก็คือเจ้าบ้านนะครับแองจิลอสเนี่ย 10 นัดนี่ยังไม่แพ้นะครับ ชนะ 8 เสมอ 2 นะครับผม อยู่ลำดับที่ 2 อยู่ เดี๋ยวคันสมมุติว่าชนะแมตช์นี้ก็จะขึ้นไปลำดับที่ 1นะครับ ก็ อีกคนนึงนะครับ เคยคุมสเปอร์มาเมื่อ 30 ปีที่แล้วล่ะปอเชตติโน่นะครับผมปอเชตติโน่นะครับผม เคยนำสเปอร์เข้าไป รอบชิงชนะเลิศ ของ UCL เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนั้นก็ไปเจอกับลิเวอร์พูลก็แพ้ลิเวอร์พูลไป 2-0 ก็เป็นกุนซือที่เก่งครับที่เก่งปอเชตติโน่เนี่ยผมชอบเลยแหละ ดังนั้นคืนนี้ตี 3นะครับผมเฝ้านอนกันด้วยครับ ตื่นมาตี 3ก็ มาเชียร์ไฟเป็นแฟนคลับของสเปอร์กับเซลซีก็ว่ากันไป นะครับ ดูลำดับตารางเนี่ยสิเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวทราบนะครับผม ก็เรื่องตารางใน จะยังไม่ลงลึกนะครับ จนกว่าจะจบผลการแข่งขันละพรุ่งนี้เช้าแล้วผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับผม อ่ะใครเป็นแฟนของแองเจลอสเอ่ยปอเชตติโนเอ่ยห้ามพลาดครับตี 3คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผม